สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยลาวเนาะทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับ โชคดีกันบ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับในหวยลาวพัฒนาก็ไปออกนะครับไปออกใน นะครับไปออกในชุดกันเนาะนะครับแต่เป็นชุดตรงๆก็ไม่รู้ว่าจะ นำไปจับกันหรือเปล่านะครับสำหรับในที่ใน69เนาะผลก็ออก48 51นะครับแล้วก็69เนาะก็น่าจะนะครับไม่รู้ว่าจับกันหรือเปล่าเนาะไม่ได้เป็นคู่เน้น6คู่ด้วยนะครับเนาะก็หวังว่าในงวดนี้จะกลับเข้ามาเฮงปังๆกันนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ดูในสูตรคำนวณเนาะก็เป็นนะครับตำราฝันนั่นแหละนะครับเนาะที่ลงให้เนาะเผื่อนะครับมันจะเพราะว่าในงวดก่อนนี่หลุดไปเนาะเผื่อมันจะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับในแต่ละสูตรก็จะมีในสูตรคำนวณนะครับที่ ลงงวดแรกให้ดูนะครับก็งวดก่อนก็96เนาะก็ลองคำนวณย้อนหลังไปดูมันก็เข้านะครับลองดูว่าจะลงให้ดูจริงๆนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่าก็ไปติดตามได้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันกับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างซึ่งใน2ก็มันเป็นคนละสูตรกันเนาะนะครับเป็นคนละสูตรกันก็หวังว่านะครับจะโชคดีจะเฮงๆปังๆกันสำหรับในงวดของวันที่20 เมษายนนะครับเราก็ติดตามได้นะครับก็ช่วงนี้นี่นะครับตั้งแต่หยุดยาวไปนี่นะครับก็ ยังไม่เฮงเลยนะครับเนาะเหมือนฮานอยนี่แหละนะครับฮานอยหลุดไปหยุดไปหลายวันเนาะสำหรับในสงกรานต์นะครับก็หวยลาวนี่ก็หยุดไปสงกรานต์เหมือนกันนะครับพอกลับมาก็ไม่ปังเลยเนาะมันไม่ต่อเนื่องนะครับอ่ะยังไงก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเนาะใครที่กดอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันนะครับ สำหรับในหวยลาวพัฒนาเนาะสำหรับในวันที่20นะครับ20 เมษายนเนาะ ในวันนี้นะครับซึ่ง ให้ไปนะครับให้ไปในเด่น9เนาะ เน้น9เลยนะครับก็หวังว่าจะมา9นั่นแหละคงไม่พลิกกลับหัวไปอีกเลขตัวหนึ่งนะครับซึ่งให้9แล้วก็ลองไว้ใน0นะครับ เด่น9เน้น9นะครับลองไว้0นะครับหรือใครชอบ0ก็นำไปวิ่งไปรูดเนาะสำหรับในสายรูดสายวิ่งก็นำไปจับกันได้นะครับ รู้สึกว่างวดที่แล้วไม่ได้ให้3ตัวไปเนาะนะครับให้ไปกับว่าเขาคือเก่านะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในตัวเจาะนะครับสำหรับใน4คู่แรกเนาะก็จะเป็นในที่94 95 93นะครับแล้วก็98นะครับ นี่แหละสำหรับในเด่น9เนาะใน4คู่แรกยังไงก็ขอให้เฮงขอให้ปังๆกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับในงวดของวันนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอกันแล้วก็ไปเด้อครับวันนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในอีก4คู่เนาะก็จะมี92นะครับ02 03นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน04เนาะ นี่แหละครับสำหรับใน4คู่แล้วก็รวมเป็น8คู่เลยเด้อนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในตัวกันเนาะนะครับก็กันไว้ในที่ใน2ตัวนี้ใครที่ไม่ชอบนะครับตัวกันก็ไม่ต้องจับนะครับใครทุนน้อยก็ไม่ต้องจับเนาะคุณจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะ กันไว้ในที่96เนาะเผื่อมันจะออกตัวเดิมเนาะเหมือนฮานอยฮานอยก็วนออกจากตัวเดิมไปแหละครับ แล้วก็ใน09เนาะจับตัวเด่น กันไว้96แล้วก็ในที่ใน09เนาะก็ติดไว้เนาะอาจจะติดนะครับบางท่านก็จับแต่ตัวกันเลยนะครับเนาะวัดดวงกันไปเลยนะครับในงวดที่แล้วนี่ก็โชคดีนะครับเนาะบางท่านก็ไม่ได้จับอ่ะตามดวงนะครับเด้อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในที่ใน3ตัวเนาะเอา3ตัวก่อนนะครับ3ตัวในวันนี้ก็มี3ชุดเนาะก็จะเป็นในที่593 595เนาะแล้วก็จะเป็นในที่502เนาะ ก็ขอให้แตก3ตัวไปเลยเด้อนะครับเนาะ ไม่ได้เข้านานแล้วสำหรับใน3ตัวเนาะนะครับสำหรับในฮานอยปกติก็พอมีบ้างนะครับเนาะแต่เราพัฒนานี่ไม่ค่อยจะมีเลยนะครับน้อยมากแบบ นับงวดได้นะครับเนาะปีนี้3ตัวยังไม่เข้าหรือเปล่าอ่ะนะครับ เอา2ตัวก่อนนะครับเนาะค่อยไปลุ้นตัว3ตัวนะเลขเป็นพันตัวคุณนะครับเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเน้นๆใน6คู่เนาะใครทุนน้อยนะครับก็ลองจับไปในชุดนี้แล้วกัน นะครับเนาะ6คู่จะมีตัวไหนบ้างนะครับจะมีตัวที่ถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะยังก็ขอคนละไลค์นะครับขอคนละแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดไลค์ก็ขอให้โชคดีถูกหวยเด้อนะครับเนาะ6คู่ก็จะมี9 4 9 5 9 3 9 8 0 2 0 4นะครับ นี่แหละสำหรับในชุด6คู่นะครับก็จับไปแค่นี้แหละใครทุนน้อยเนาะนะครับก็อาจจะโชคดีในวันนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะสำหรับในเลขของวันนี้นะครับนี่แหละก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุด นะครับกับในสูตรที่เป็นสูตรคำนวณเนาะซึ่งเป็นที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในสูตรคำนวณก็จะเป็นในคนละสูตรกันนะครับไม่ใช่สูตรเดียวกันเนาะอ่ะนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะนะครับยังไงก็นะครับออกไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนั่นแหละครับเนาะ นะครับก็สู้กันต่อไปนะครับก็หวยไทยก็ต้องลุ้นกันอีกนะครับก็ขอให้โชคดีกันอีกสำหรับในหวยไทยก็ที่จริงนะครับผมว่านะครับเลขมันไปตรงกับเลขดังเลขอันนี้ผมว่ายังไงก็ต้องจับเนาะนะครับเนาะต้องจับนะครับเพราะว่านะครับดีกว่าไม่ได้เลยนะครับได้น้อยนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับถึงมันจะตรงกับเลขดังเลขอันจ่ายไม่ตรงไม่เต็มอะไรนะครับผมว่าก็ต้องติดไว้เนาะสำหรับในตัวเลขนะครับสำหรับในหวยไทยเพราะว่ายังไงมันเรามันก็เนาะไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะครับก็ต้องตามนั้นแหละนะครับได้น้อยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับยังไงก็ติดไปด้วยเนาะสำหรับในตัวกันหวยไทยเนี่ยนะครับเสียดายเนาะหลายๆท่านเนี่ยผมก็เสียดายเหมือนกันที่มันไปชนกันกับเลขดังที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะ58นี่ก็มาตรงกับกันกับนะครับเลขที่สูตรคำนวณตรงกับป้ายทะเบียนรถอีกนะครับก็มันชอบออกมาต่อเนื่องนะครับรถนี่ป้ายทะเบียนนี้นี่นะครับก็ยังไงก็ลองติดไว้ด้วยหรือจะติดลองมาจับกับหวยนะครับหวยฮานอยก็ได้หวยลาวก็ได้เนาะรู้สึกว่าลาวก็มาออกบ่อยอยู่นะครับสำหรับในเลขนี้583นะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกๆประการนะครับเนาะก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆนะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ